ช่วงนี้ชีวิตเราดีนะเว้ยพี่
ดียังไงวะ
ไม่ต้องซื้อข้าวกินเองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนอยู่วัดเลยอ่ะมีของกินให้ตลอดเวลา แต่ว่าอยู่วัดเนี่ยมันก็เลือกไม่ได้ไง
เออ
อันนี้เราก็เลือกไม่ได้เหมือนกันว่า
เราก็เลือกไม่ได้อ่ะ
เขาจะเอาอะไรมาให้
อันนี้คืออะไรอ่ะลูกค้าเหรอ
ลูกค้าไงที่ว่าจองปู่ทวดไว้อ่ะ
อ๋อซื้อปูทวดประสาทวัดประสาทนะ
เออวัดประสาทอ่ะเออ
โอเคโอเค
แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกอยู่วัดคือมีกินตลอดแต่เลือกไม่ได้ อ่ะช่วงนี้ก็งานเส้นยาวๆไปเลย
มีกินตลอดเหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องเลือกเหมือนกันเอาไม่เป็นไรขอบคุณ FC ด้วย
กินง่ายๆกินไป
เอาเป็นว่าผมเนี่ยขอบคุณทุกคนนะที่ซื้ออะไรมาฝากมาอะไรนะเอ็นดูกันนะครับก็อ่ะ ไม่ได้ผมเป็นคนไม่เลือกกินอยู่แล้วไม่ได้เลือกกินอะไรอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายเคยเป็นเด็กวัดเก่า ก็ช่วงนี้ก็ บะหมี่เส้นไว้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาต แบบคอมเมนต์แบบ ติวเตอร์นิดนึงนะนิดนึงนิดนึงคอมเมนต์นิดนึง
Okay.
เราชิมที่เส้นก่อนเลยเพราะบะหมี่ต้องเส้นอร่อย เส้นนี้รู้เลย เส้นนี้รู้เลยเส้นเป็นไงโคตรเซียน
รู้เลยเส้นนี้คือ
แบบชายสี่บะหมี่เกี๊ยว น้ำซุปนี่ใช่เลยกะโหลกหมา แน่นอนใช่ผม
โดนฟ้องไม่ช่วยนะ
น้ำซุปกะโหลกหมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ผมให้ความสำคัญกับ ของที่เอามาให้ทุกคนนะครับ
ให้คุณใส่ยาพิษมาผมก็กิน
ผมก็กิน
เพราะว่าคุณมาด้วยใจผมก็กินด้วยใจเหมือนกัน
ผมก็ตายด้วยใจ <laughs> ยอก
ไม่ค่อยสวยผมว่ามันหยอดสวยไม่ลอยมือเพราะว่ามันมีสนิมขึ้น
ก็อร่อยอร่อยนะครับเป็นมาตรฐานของบะหมี่เกี๊ยวอยู่แล้ว ดูเกี๊ยวดูเกี๊ยว เป็นลูกๆเลย FC น่ารักเดี๋ยวนี้ผมอะ นี่ผมบอกให้ตอนนี้กินไม่เสียตังค์นะ แต่ถ้าผมดังเมื่อไหร่นี่เสียตังค์นะผมบอกให้ จ้องรีวิวอะจ้องรีวิวเลยอะ
ยังไม่ทันดังเลยเตรียมตัวจะทิ้งแล้ว
ไม่ดังหรอกคิดไว้ก่อนเลย อร่อยอร่อยอร่อยหมูแดงหอมมาก แล้วหมูแดงที่ให้มาเนี่ยไม่ได้ให้แบบนี้นะมาแบบนี้เลย
โอ้โหแน่นๆ
ขอยังไม่คุยนะ หยุดไม่อยู่ ถึงจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวแต่ก็เป็นบะหมี่เกี๊ยวที่อร่อย โอเคนะครับ ก็อย่าลืมใครที่มีพระเครื่องจะส่งมาขายก็ ID ไลน์ด้านบนได้เลย KAIVINA 888นะครับ ใครมีพระเครื่องก็ส่งมาได้เลยเดี๋ยวผมดูให้ทุกวันนะครับ แล้วก็ เหรียญเกจิอาจารย์ยอดนิยม กรอบทองคำแท้ตลับทองฝังเพชรอะไรพวกนี้นะครับยินดีรับจบที่ผมได้เลยนะครับ ไก่ SC ดีให้บริการ ทุกระดับประทับใจนะครับ บริการด้วยใจมาถึงเนี่ยไม่ได้ซื้อขาย ก็รักกันเหมือนเดิมนะครับ เอาวันนี้ไก่ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยที่เมตตาผมนะครับซื้อนู่นซื้อนี่มาให้กินกันทั้งวันนะครับขอบคุณจริงๆนะครับนี่ขอบคุณครับฝากไว้ในช่องฟิต